โอเคครับก็ขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยที่รักการเล่นเกม ทุกคนกันด้วยนะฮะวันนี้อยู่ผมกันเองฮะหรือง่วงนอนเกมมิ่งนั่นเอง เพิ่งตื่นนะทุกคน คือเพิ่งตื่น เสียงอาจจะมีงวงเงียงวงเงียนิดนึงนะทุกคนก็พูดถึงคลิปที่แล้วก่อนเลยขออภัยสำหรับคลิปที่แล้วด้วยละกันนะทุกคนที่ เมื่อคลิปที่แล้วอ่ะผมลงคลิปไปตอนประมาณ3 ทุ่ม 2 ทุ่มเกือบ3 ทุ่มถ้าจำไม่ผิด และทีนี้ผมลืมใส่ Link Download ให้ มันรู้อีกทีตอนประมาณตี 5กว่าๆแล้วว่าลืมใส่ลิงก์ขออภัยทุกคนด้วยกันนะก็โอเค วันนี้เอาเป็นว่ามาคุยเรื่องวันนี้ดีกว่าวันนี้เราจะมารีวิว เป็น mod bot ฮะ mod หุ่นยนต์ฮะที่จะช่วยเราในการอำนวยความสะดวกในการทำงาน นั่นเองนะฮะ ก็เป็น mod ที่สามารถเอาไปใช้ได้ ในโหมด Survival นะทุกคน ซึ่งที่จริงอ่ะไอ้บอทอันเนี้ยผมกะว่าจะรีวิว ตั้งแต่นู่นละตั้งแต่2 วันที่แล้ว นี่มันก็มีประเด็นอยู่ที่ว่า ผมกะจะรีวิวแล้วเว้ยทุกคนแต่ว่ามัวแต่สร้างแมปอันเนี้ย อุตส่าห์ทำเพิ่มเนี่ย นี่ก็ไม่ได้ อัดคลิปสักทีสุดท้าย วันนี้กำลังจะสร้างแมปก็เลยเช็คเข้าไปที่เว็บ ก็คือมีอัปเดตใหม่พอดีเลยอัปเดตใหม่สำหรับบอทนะทุกคนนี่ อันนี้ก็ห้องลับนะทุกคนใน part หน้าผมคิดว่าทุกคนก็คงรู้ได้แหละว่ามันเป็นอะไรโอเคเรามาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่าทุกคน บอทเนี่ยมันก็จะเป็นประมาณนี้ นี่ฮะทุกคน นี่คือบอทนะทุกคน ผมจะยกเอาตัวอย่างให้ดู นี่ฮะทุกคนบอทมันคือบอทที่จะช่วยเราในการอำนวยความสะดวก ให้กับเรานะทุกคนแต่ว่าตอนเนี้ยเรายังไม่ได้เทมมันก็เลย เป็นหุ่นยนต์ที่ดูเหมือนจะไม่มีชีวิต สักเท่าไหร่ เราสามารถเก็บน้องเขาได้นะทุกคนมันจะกดว่า pick up ก็จะหายไปเลยอะไรอย่างนี้ ทีนี้ผมจะมา สอนวิธี craft บอทแล้วก็ปรับแต่งบอทกันนะทุกคน สิ่งแรกที่เราต้องมีเลยนั่นก็คือ สิ่งที่มีชื่อว่า crafter นี่ฮะทุกคนเป็นโต๊ะ craft ซึ่งมันจะเป็นแบบนี้ วิธี craft ก็คือใช้โต๊ะ craft หนึ่งอันแล้วก็ redstone หนึ่งอันแบบนี้ ปึ๊บมาโต๊ะ craft วางแบบนี้แล้วก็แบบนี้ฮะ ปึ๊บเราก็จะได้บอท crafter แล้ว นี่เป็นประมาณนี้มันก็จะได้ นี่เห็นไหม มันอาจจะหนวกหูนิดนึงอ่ะทุกคน ไม่นิดนึงหรอกเยอะเลยแหละ โอเค มันหนวกหูอ่ะขอโทษด้วยครับ โอเคทุกคนต่อมาวิธีได้บอทนะทุกคนง่ายๆมากครับทุกคนให้ทุกคนมีสิ่งที่เรียกว่า Redstone Torch กับObserver นะทุกคนให้มี2อย่างนี้ แค่อย่างละอันก็พอนะทุกคน ทีนี้ให้ทุกคนมา กดตรง trade ที่โต๊ะ crafter นี่บอท crafter นี่มันก็จะมีปุ๊บ กดแรกได้เลยมันก็จะเป็นบอท แบบนี้ ทีนี้ทุกคนก็จะได้บอทแล้ว ได้บอทแล้ว ต่อมาสิ่งที่ทุกคนต้องมีนะทุกคนแน่นอนเลยคือ Redstone Redstone นี้ก็เหมือน เรียกไงอ่ะ มันก็เปรียบเสมือน กระดูก หรือว่าเป็นกระดูกให้กับน้องหมานะทุกคน ก็เนี่ยเราก็จะ tame เขาฮะ นี่ฮะมันจะมีขึ้นคำว่า tame กดนะ ทีนี้มันก็จะเป็นรูปหน้าเรียบร้อย ต่อมาทุกคนต่อไปเราสิ่งเราต้องมีที่เราต้องมีนั่นก็คือชิปนะทุกคน ชิปนี้มีสำหรับเลือกสายอาชีพนะทุกคนวิธี craft ก็คือใช้ Ender Pearl กับ Redstone Comparator นะทุกคน ได้ ก็แล้วก็มาแลกที่ตัวนี้นะ สามารถแลกได้เลยฮะ แลกไปก็แล้วแต่ผม คือเรายังไม่สามารถเอา basic chip นี้เอามาใช้กับน้องเขาได้นะทุกคน ก็จะไม่มีอะไรต่อมาทุกคนเราจะเอา basic chip เนี่ย basic chip เนี่ยมา craft รวมกับสิ่งนี้ทุกคนไม่ว่าจะเป็น นี่ โอ้ย อ้าว ก็ อาชีพตามที่ทุกคนเห็นเลยนะทุกคน ก็จะมีอาชีพให้เลือกเยอะมาก อันนี้เรา craft กับ hopper ก็จะได้เป็นตัว hopper chip craft กับ compost ก็จะได้เป็น harvest chip craft กับ hoe ก็จะได้เป็น farmer chip ชิปอะไรนะ ก็ craft กับ machine ก็จะได้เป็น ขาหุ่นยนต์นั่นเองถ้า craft กับดาบก็จะได้เป็นการ์ดบอทนั่นเอง การ์ด ไม่การ์ดชิปนั่นเองโอเค ต่อมาทุกคนสิ่งที่ทุกคนต้องทำก็คือ ถ้าสมมุติทุกคนอยากได้บอทสักตัวเดี๋ยวผมเอาอันนี้ไปเพิ่ม อย่างนี้ใช่ไหมทุกคน ถ้าสมมติทุกคนอยากได้เป็นการ์ดแบบเป็นหุ่นยนต์แบบไว้ติดตามช่วย ใช่ไหม คือทุกคนจะเอาการ์ดบอทใส่เลยไม่ได้นะทุกคนมันใส่ไม่ได้ ปกติอันอื่นมันใส่ได้เลยไง สมมติอย่างเช่น Hopper Chip เนี่ยทุกคนเราสามารถกดใส่ได้เลย ตัวนี้ ความน่ารำคาญของมันอยู่ที่ มันจะเดินไปเรื่อยๆ เพราะฉะนั้น ถ้าใครจะเอาเจ้านี้ไว้เก็บของเนี่ย ความสามารถของตัวนี้นะทุกคนก็ง่ายๆเลยตามที่มันบอกฮะ นั่นคือมันจะเก็บของฮะทุกคน นี่เห็นไหมมันจะเก็บของที่อยู่ตรงพื้น ก็คือมันจะเดินไปเรื่อยๆอย่างไม่มีไรอย่างไร้จุดหมายอะทุกคน มันจะเดินไปเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นถ้าใครจะเอาไปดัดแปลงใช้เก็บของก็อย่าลืม ล้อมรั้วด้วยนะทุกคน โอเคต่อมาฮะ ก็จะเป็น บอทการ์ดก่อนเลยฮะ แล้วก็ tame ฮะ ฟึบแบบนี้ บอทการ์ดเนี่ยเราต้อง craft กางเกงก่อนนะทุกคน craft แลก กางเกง หุ่นขากางเกงหุ่นยนต์นะทุกคน ทีนี้ก็กด insert leg โอ้โหดูขา <laughs> มันดู โอ้โห เสียงรถคือดังมากขอไป มันมีขาแบบนี้ต่อไปเราก็นี่เห็นไหมมันจะพิมพ์เขาว่ามันจะขึ้นคำว่าการ์ดอะ โหหน้าตาเปลี่ยนไปเฮ้ย เราสามารถขี่เขาได้นะทุกคนโดยการที่ถือ redstone แบบนี้ นี่ อาจจะควบคุมยากนิดนึงนะทุกคน มาในนี้มา นี่ เหมือนหุ่นยนต์เลย ผมจะบอกอย่างหนึ่งนะทุกคนจุดอ่อนของพวกนี้นะคือพวกมันแพ้น้ำฮะ ถ้าสมมติฝนตกมันอยู่กลางฝนนี่ก็คือพัง ตายได้นะทุกคน เพราะฉะนั้นก็สำหรับใครที่จะ เอามันไว้กลางฝนก็คิดดีๆหน่อยแล้วกันนะครับ โอเค นี้ค่อยว่ากัน นี่ฮะทุกคนวันนี้ผมจะมาทดสอบลองให้มันฆ่า monster เหล่านี้ดู ให้มันทดสอบดูว่ามันจะฆ่าได้เอา เฮ้ย ไปเร็วจังเลยฟ้าอ๋อมันจะตามเรานะทุกคนมานี่เร็ว ฮัลโหล โอ้มัน warp แล้วเอา skeleton มาแล้วพวก จัดการ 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 โย โย โอ้โห โอ้โห ตาย damage ทีละสี่ โอ้โห โอ้โห โอ้กว่าจะตาย มาดูแม่มดฮะ แม่มดมีเลือด26 damage ทีละ4เหรอ ไหวไหมเนี่ย อ้าว โอ้ อย่ายืนจ้องตา นะครับ ต่อสู้ ต่อสู้อย่างดุเดือด ผมคิดว่าผมต้องเอาดาบออกมาแล้ว เอาละครับ น้องเขาจะชนะหรือเปล่าครับ เอาสู้เข้าไป สู้เข้าไป โอ้โห ตาย <laughs> การ์ดบอทมันจะขึ้นว่าถูกฆ่าเพราะอะไรแต่ตัวอื่นเวลาเราฆ่ามันจะไม่ขึ้นประกาศขึ้นนะทุกคน โอเคเอาเป็นว่าก็จบไปสำหรับบอทการ์ด ต่อมาฮะเรามารีวิวบอทตัวอื่นกันดีกว่า บอทที่ผมจะรีวิวนั้นอีกตัวหนึ่งก็คือมีบอทที่ชื่อว่าฟาร์มชิปฮะ บอทฟาร์มชิปนี้ก็ชื่อมันก็บอกอยู่แล้วมันก็คือทำฟาร์มอะมันสามารถ ปลูกข้าวให้เราได้และเก็บเกี่ยว ให้เราได้ นั่นเอง นะฮะ โทษทีที่เงียบเมื่อกี้คือแบบกำลังจะแบบ <coughs> เจ็บคอนิดหน่อย โอเคทุกคนนี่ฟาร์มผมได้ทำการเตรียมพื้นที่ฟาร์ม ไว้นิดหน่อยแล้วไม่นิดแหละ เยอะเลยแหละ โหนี่ลงทุนเพื่อคลิปเดียวนะเนี่ยโห อุตส่าห์ทำตั้งนาน โอเคฮะทุกคนต่อมาทุกวิธีใช้ฟาร์มบอทนะทุกคนให้ทุกคนวางเลยฮะ บับ เอา อ๋อลืมไปตรงนี้มันเป็น slab โทษฮะ ก็คลิกลง อ๋อ คลิก ต้องเอาออกมาก่อนแล้วก็เทมฮะ ต่อมาให้ทุกคนเตรียม seed ที่ต้องการจะใช้เลยฮะ ผมจะเอามาสัก3กองให้กัน ทุกคนสามารถใช้ seed อะไรก็ได้นะทุกคนแต่ว่าผมไม่มั่นใจว่า pumpkin กับ เมลอนมันใช้ได้หรือเปล่านะทุกคนต่อมาก็ใส่ฟาร์มชิปเลยมันก็จะมีหัวแบบนี้ใช่ไหมให้คนกดเปิดฮะใส่ seed เข้าไปครับ นี่ฮะนี่ น้องเขาก็จะไปปลูกอัตโนมัติฮะ นี่ ยอดทุกคน ต่อมาฮะทุกคนเรารีวิวตัวต่อไปเลยน้องเขาก็จะปลูกข้าวไปเรื่อยๆต่อมาเลยดีกว่า ต่อมาก็จะมีตัวที่ชื่อว่า Harvest นะทุกคน นี่ Harvest Ship Harvest นี้ก็จะมีเหมือนเป็นหน้าที่ที่คอย เหมือนเรียกไงทุกคน ถ้าสมมุติไอตัวฟาร์มเนี้ย มันเก็บข้าวใช่ไหมทุกคน มันเก็บข้าวแล้วมันตันเนี่ยไอตัวเนี้ยก็จะเหมือนเป็นหน้าที่ไปเก็บ คอยไปเก็บข้าวส่วนที่เกินออกมาให้อะไรประมาณนี้ เหมือนแบบเป็นตัวที่คอยแบบเก็บข้าวสมมติตรงนี้ข้าวมันเต็มใช่ไหม สมมติน้องเขาเนี่ยตรงเนี้ย เขาเก็บข้าวในตัวเขาจนเต็มละ ตัวเนี้ยเขาก็จะมาเก็บข้าวแทนไว้ทุกคน แล้วทำไมเว้นว่างตรงนี้เอาไว้ เห็นไหม เขาก็จะอยู่แถวนี้แหละผมจะบอกนิดนึงนะทุกคนว่าบอทเนี่ยไม่สามารถกระโดดได้นะทุกคนเพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องห่วง ถ้าสมมติทุกคนมีบล็อกแบบเนี้ย เขาไม่กระโดดไปไหนแน่นอนสามารถล้อมได้อย่างสบายใจ ได้เลยนี่ครับผมโอเคทุกคนก็ สำหรับใครที่อยากรู้ข้อมูลแบบวิธีครับเผื่อลืม ให้ทุกคนกด My Inventory นะทุกคนแล้วก็กดนี่มันจะเป็นรูปหน้าหุ่นยนต์ตรงนี้เดี๋ยวผมจะชี้ลูกศรให้ กดเข้าไปฮะ เขาก็จะบอกวิธี craft bot bot crafter วิธี craft bot วิธีใช้แต่ละตัว ก็จะมีกางเกง bot การ์ด bot hopper bot ฟาร์ม bot redstone flag อะไรก็ว่ากันไป โอเคทุกคนก็มันก็จะมีประมาณนี้ทุกคนขอขอบคุณสำหรับทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังด้วยนะครับ ก็ขอบคุณสำหรับคลิปที่แล้วสำหรับ1 sub นะผมจำไม่ได้แล้วแหละว่าเป็นใครแต่ขอบคุณสำหรับ1 sub มากๆเลยครับผม ที่จริงทุกคนอาจจะไม่สังเกตแต่ว่า ผมยังมี mod อีกเยอะมาก ที่จริงมันมี mod เลือดบนหัวที่ต้นคลิปอะถ้าใครอยากได้ก็สามารถคอมเมนต์บอกมาได้คนที่เป็นหลอดเลือดบนหัว เนี่ยทุกคนเห็นไหมมันก็จะเป็นสีแดงๆอยู่ <laughs> โอเคทุกคนถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะทุกคน ก็ คลิปอาจจะยาวนิดนึงสำหรับรีวิว add-on ให้ add-on เดียวแต่ว่าผมอยากรีวิวให้มัน เรียกไงอะ ให้ทุกคนเข้าใจได้มากที่สุดเพราะว่าผมไม่อยากจะรีวิวแบบ มักง่ายอะทุกคนนี่ เพราะว่าผมอยากให้เข้าใจมากที่สุดถ้าใคร รู้สึกว่า อยากให้รีวิวแบบทั่วไปก็ไม่ต้องรีวิวแบบนี้หรือว่าไงทุกคนให้รีวิวแบบไม่ต้องละเอียดขนาดนี้แต่ว่า อาจจะไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่ก็สามารถคอมเมนต์บอกได้นะคนสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะสวัสดีครับ บายครับ